เมนูวันนี้กะเพราหมูสับใส่กุ้ง มารับชมกันนะคะ จะผัดกะเพราหมูสับกับกุ้งค่ะ อืม มารับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะผัดกะเพราหมูสับกับกุ้ง ย่าก็รวนหมูสับให้สุกนะ ทีนี้ย่าก็จะใส่ซุปคนอร์หน่อยนึง อืมหมูหมูสับย่าต้องรวนเพราะว่า ย่าทำมันไว้แข็งอ่ะ ใส่ตู้เย็นไว้แข็งดกเลยอ่ะ เดี๋ยวใส่ซุปคนอร์ก้อนนึง อืม แล้วก็เดี๋ยวจะใส่พริก มีกุ้ง เอากุ้งหน่อยนึง เพราะหลานเขาไม่กินไอ้ นี่ไง มีกุ้งหน่อยนึง ย่าอยากจะใส่ถั่วแต่หลานเขาก็ไม่กินผัก อืม รวน ไว้นานแล้ว เดี๋ยวใส่พริกช้อนก่อน อีกช้อนก็ได้ พริกนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เดี๋ยวไม่เผ็ดแล้วค่อยใส่ใหม่ ย่าก็บดพริกไว้ไง อืม เดี๋ยวผัดแห้งหน่อยไม่ให้มีน้ำ ใส่น้ำมันหอยหน่อย น้ำมันหอยก็ข้นซื้ออย่างนี้มางาไม่ได้ซื้ออย่างขวดแบบ อีกหน่อยก็ได้ ให้ข้นๆ ให้เข้มข้นหน่อย อืม น้ำแห้งนะ เดี๋ยวเบาแก๊สนะ ใส่ชูรสหน่อย ย่านะติดชูรส อืม ไม่ใส่ชูรสแล้วมันกินป่าๆไงไม่รู้ เขาก็บอกว่ากินชูรสอันตรายอันตรายย่าก็ไม่รู้ อืม เอาน้ำตาลหน่อย อืม มันครึ่ง จะหวานไปก็ไม่รู้ เก็บกะเพราไว้ตั้งแต่เช้าแล้วกะเพรามันออกดอกไง ย่าก็เลยเก็บใส่ ใส่ชามไว้ เด็ดดอก เด็ดดอกอ่อนๆ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นยังไง อืม อืมใช้ได้แล้วเนี่ย กุ้งหน่อยนึง เทไม่ได้เดี๋ยวน้ำลงเดี๋ยวจะผัดแห้งๆหน่อย ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ อืม มันพอแล้ว ย่าถั่วก็มีนะถั่วฝักยาวแต่ว่า หลานเขาไม่กินแต่ย่าชอบกิน พวกผักอ่ะ ไปกินพริกแล้วมันจะจามไง นี่ ใส่กุ้งแล้วเดี๋ยวชิมอีกรอบ ย่ามีแกงส้ม เมื่อวานย่าแกงส้มก็มีแกงส้มเหลือแต่หลานเขาไม่กิน ก็ ก็เลยต้องทำผัดกะเพรา รสเป็นไงไม่รู้ชิมยังไม่ค่อยเข้าที่ชิมน้อยไปหน่อย อืมเต็มคำอ่ะ ใช้ได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วน้ำมันหอยมันเค็ม เผ็ดน้อยไปหน่อยย่าว่า น้ำพริกหน่อยแล้วกัน พริกนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ใส่ไอ้ใบกะเพราแล้ว ก็เสร็จสิ้นใส่ใบกะเพรา เก็บดอกอ่อนๆมันมาไงตั้งแต่เช้าอ่ะ รดน้ำต้นไม้ ก็เลยไปเห็นกะเพราออกดอกก็ไปเด็ด ถ้าไม่เด็ดแล้วดอกเขาก็จะแก่ต้นเขาก็จะโทรมเร็ว ให้หลานกินคนเดียวนั่นแหละ เราก็กินนิดหน่อย เพราะว่าย่าทำกับข้าวกินของคนกับหลาน ลูกๆกับลูกๆเขากินของเขา เขาไม่กินกับเราหรอกอืม อร่อยแล้วเดี๋ยวผัดให้แห้งอีกหน่อย เอาให้แห้งไม่ให้มีน้ำ ใช้ได้แล้ว อืมตักใส่จานเลย กะเพราหมูสับกับกุ้ง มันก็จะน่ากินนะถ้าเราใส่กุ้งไปด้วยอ่ะ กินกุ้งประจำเนี่ยย่าเพราะหลานก็ชอบกิน กุ้งกับหมูเนี่ย แล้วหมูชิ้นเขาก็ไม่ค่อยชอบกินกันหรอก หลานอ่ะ เขาก็จะกินหมูสับนี่แหละ เสร็จเรียบร้อยใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ เออเดี๋ยวจะ เอาข้าวอุ่นและให้หลานเขาชามหนึ่ง อืม วันนี้ ค่ะก็ใส่จานมาแล้ว นี่ให้หลานเขาเนี่ยจานเนี้ย อืม วันนี้ก็ ผัดกะเพราหมูสับกุ้งเรียบร้อยแล้วใส่จานมาให้หลานเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ